เฮ้เฮ้เฮ้ ธนาคารออมสิน กับธนาคาร กรุงไทย ให้คนกู้ไม่ต้องค้ำประกัน แต่อายุต่ำกว่า 60 ปี ในบัตรเครดิต กู้ได้ ตั้งแต่ 10,000 ถึง 1 ล้านบาท เฮ้เฮ้ประชาชนคนไหนที่ยังไม่ได้ทราบข่าว ให้ดูที่ช่อง YouTube ออกมาแล้วออกมาแล้ว ธนาคารออมสิน ให้กู้ในบัตรเครดิต คนที่มีธุรกิจ ประกอบอาชีพอิสระ อายุต่ำกว่า 60 ปี มีสิทธิ์กู้ได้ตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 1 ล้านบาท เฮ้เฮ้ดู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  ใครที่ยังไม่ได้ติดตามข่าวยูทูบเบอร์ คนที่ไม่มีมือถือ ดูดู ธนาคารออมสินออกอีกแล้ว ธนาคารกรุงไทยออกปล่อยเงินกู้อีกแล้ว บัตรเครดิต กู้ได้แต่ 10,000 ถึง 1 ล้านบาท อายุต่ำกว่า 60 ปี คนที่มีประกอบอาชีพอิสระก็มีสิทธิ์กู้ได้ดูดูเฮ้เฮ้เฮ้ ชมชมชมกัน นี่คือ ข่าวจากช่องยูทูบเบอร์ที่ออกมา ครับ ช่องกันยา Entertainment ได้ดูแล้วก็ ดีใจแทนประชาชนคนไทยด้วย ที่ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทย ให้ปล่อยเงินกู้ ทางบัตรเครดิต ผู้ประกอบอาชีพอิสระอายุต่ำกว่า 60 ปีมีสิทธิ์กู้ได้ ตั้งแต่ 1 บาทถึง 1 ล้านบาทดูดูกัน นี่คือธนาคารใจดี ชม ให้มีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คนที่อายุต่ำกว่า 60 ปีหรือมากกว่า 60 ปีก็ไม่มีสิทธิ์แต่ต้องมีหลักทรัพย์ประกัน ก็ต้องหากินกันไป เพราะไม่มีหลักทรัพย์ประกันก็กู้ไม่ได้ ถ้า 10,000 ยังกู้ ทางไมโมยากเหลือเกิน ดูดูกัน ข่าวดีข่าวเด่นที่กันยา Entertainment ได้ทราบมา คนที่กู้ไมโม่ คนละ 10,000 ยังกู้ยากเลย ดูกัน ธนาคารกรุงไทยกับธนาคารออมสินปล่อยเงินกู้ คนที่มีอายุต่ำกว่า 60 ปี ก็ไปชีวิตอิสระ กู้ได้แต่ 10,000 ถึง 1 ล้านบาท ดูดูบอกกันต่อๆไปด้วย จากช่อง YouTube กันยา Entertainment สื่อบอกข่าวให้คนไทย ทราบกัน เฮ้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 